เป็นเฮียที่ไม่ใช่เป็นเฮียเป็นโชว์ที่เฮียบอกว่ารู้สึกว่ามันมีปัญหามากมันคือปัญหาอะไรเฮียเฮียยังมีปัญหาอะไรอีกเหรอ
ปัญหาคือ จำเนื้อไม่ค่อยได้
<laughs> ไอคือโชว์นี้ใช่ไหมที่เฮียบอกว่าจะหยิบเอาเพลงคนอื่นเนี่ยมาร้องกับแฟนๆด้วย
คืออย่างนี้ครับผมแบบประทับใจมากกับเพลงที่เขาได้200 ล้านวิว
อ่า
ใช่ อยากรู้ว่าเขาร้องยังไงเขาถึงได้200 ล้านวิวมันต่างกับเราร้องยังไง
ยังไงใช่ไหม
คือของเรามันก็แบบ
<laughs> ของเราก็เยอะเออ
ล้านวิว กับ200 ล้านวิว100 ล้านวิวอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะเอามา cover
อย่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จะปล่อยให้เฮียร้องคนเดียวไม่ได้และต้องช่วยเฮียร้องด้วยโอเคไหม โอเคเฮียพร้อมนะครับ
ช่วยร้องด้วยนะครับ
โอเคงั้นขอยกเวทีนี้นะครับกลับมาให้กับเฮียผลิตของเราต่อเลยครับผมขอบคุณครับ
Yeah. รู้จักเพลงนี้ไหมครับ ฮะ ไม่อยากให้คุณมีแฟนและไม่อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ ไม่รู้คุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้คุณนั้นเป็นใครแต่ผมชอบครับ ใจผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบได้ครับ ไม่เที่ยงเลยสักคำอย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย ถ้าคุณยิ้ม ผมละลายหากคุณยิ้ม และใครตาย ขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณเป็นแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครอยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอนั้นดูไม่ออก แต่ฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมในใจเธอคิดถึงฉันแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออกแต่แน่ใจอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง yeah ชอบที่เธอจะเลือกกันชอบใจเธอตลอด ให้เธอเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง One more time. ชอบฉันที่ตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบที่เธอเป็นทุกตรง yeah ชอบที่เธอจะเลือกกันชอบใจเธอตลอด ให้เธอเลือกก่อนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วแต่
ชอบฉันที่ตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้จะเป็นแบบนี้ทุกตรง ขอเสียงให้กับเฮียหน่อยครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นการร้องเพลงสนุกๆกับแฟนๆไปนะเฮียเนาะ
ครับ
ร้องเพลงกันไปแล้ว
พอได้นะพี่
โอ้โหจะยิ่งกว่าได้
สุดๆตักรับ
ถ้าครับ สมาสมาสมา
ตักรับ
ถ้าครับ ปกติที่ฟังในตอนเปิดวิทยุคำว่าทักครับไม่เยอะขนาดนี้เลยเนาะทำไมตรงนี้ทักครับเยอะจังเลย
เยอะเยอะเยอะ
<laughs>
เป็นเวอร์ชันพิเศษ
เวอร์ชันพิเศษ และช่วงต่อไปนี้ก็พิเศษยิ่งกว่าพิเศษ เพราะเราจะหาผู้โชคดีขึ้นมาเล่นเกมกับเฮียบนเวทีครับ